สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเราสองคนในรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
และผมการเหมสมิติครับ เช่นเคยมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวคนไทยจากทั่วทุกมุมโลกมานำเสนอกันเป็นประจำครับ
และ ใช่ครับสาระเรื่องแรกไปที่ไหนครับคุณการครับ
วันนี้เรื่องแรกนะครับมาจากประเทศเม็กซิโกครับโดยนายประพันธ์
ครับ
นัยโกวิทนะครับท่านกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตพร้อมด้วยนายภุชงค์
ครับ
นุตราวงศ์เลขาธิการกตขออภัยครับเลขาธิการกกตได้นำคณะไปดูงานนะครับและสังเกตการการจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีและสมาชิกรัฐสภาของเม็กซิโกที่กรุงเม็กซิโกซิตี้ครับ
ครับ ครับ
การไปดูงานในครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะไปศึกษารูปแบบการจัดการเลือกตั้งของเม็กซิโกเพื่อนำปัญหาต่างๆนะครับมาเปรียบเทียบและก็มีการแก้ไขในการจัดการเลือกตั้งในประเทศไทยต่อไป
ครับอย่างน้อยประเทศไทยจะได้ดูงานว่าประเทศอื่นเขามีการเลือกตั้งยังไงนะครับ
ใช่ครับ
เรื่องที่สองนะครับไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสมาชิกวงดนตรีไทยเจ้าพระยาของวัดพุทธดาลัสรัฐเท็กซัสนะครับจัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิดให้ครูวีระโคจเทศครูสอนดนตรีไทยประจำวงดนตรีไทยเจ้าพระยานะครับที่วัดพุทธดาลัสโดยจัดให้ครูวีระถวายพระทหารเพลถวายสังฆทานและ เป่าเค้กฉลองวันเกิดกันอย่างอบอุ่นนะครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับคนไทยที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งนะครับก็คือคุณบรรทมใจตั้งเมเซนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พี่บรรทมครับเห็นว่าพี่บรรทมนี่มาทำบุญกับวัดโดยทำหาของมาขายอย่างนี้เหรอครับเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็สนุกดีนะคะเพราะว่าเราก็ได้ทำบุญทำกุศล
ครับ อืม
มันก็ทำให้ใจเราเบิกบานนะคะ
ครับ
มีความสุขตรงนั้น
ที่มาครับเป็นอย่างไรถึงได้มาเป็นผู้ที่มาช่วยสร้างหารายได้ให้กับทางวัด
อ๋อ อ๋อ ตรงนี้เหรอคะ ก็ ก็คือสุขภาพแฟนไม่ค่อยสมบูรณ์นะ
ครับผม
พอเราทำเราก็ดีขึ้น
อืมครับ
เราก็เลยมีกำลังใจที่จะที่จะทำแล้วก็สู้ต่อไป
ครับ ก็คือพาแฟนของพี่เนี่ยไปรักษาที่เมืองไทย
ค่ะ
ใช่ไหมครับและพอหายดีปุ๊บก็เลยเป็นแรงบันดาลใจอย่างนี้เลยเหรอครับ
ค่ะ ก็ก็ยังไม่หายนะคะ แต่ว่าก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็โอเคละ
ครับ อืม ครับผม
เรายินดีละตรงนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่สินค้านำมาขายเป็นอะไรบ้างครับ
ก็ของไทยส่วนมากผ้าไหมเอ่ยซีดีเอ่ย
ครับ อืม
แล้วแต่ที่เราจะเห็นว่าตรงนี้สมควรที่จะ
อืม ก็คือพวกนี้เนี่ยพี่ลงทุนเองเลยซื้อมาหามาเองเลย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมอยากจะให้ชักชวนคนไทยครับว่าถ้าเกิดอยากจะมาร่วมทำบุญแบบนี้เนี่ยจะมาเจอพี่ได้ยังไงครับพี่บรรทมครับ
ก็เชิญคุณก่อนดีกว่า
ครับ
ดีไหม
<laughs> ดีครับ
อุดหนุนวันนี้เลย
อ่าเลยครับเอออ่าเลยครับอะไรดีครับเออ
ดีไหมคะ อะไรก็ได้อะไรก็ได้ค่ะ
อ่ะอยากให้พูดกับคนไทยที่ชมรายการอยู่ครับ
อ๋อ ก็ก็เชิญทุกๆคนนะคะมาช่วยกันอุดหนุนสินค้าไทยของไทยได้บุญได้กุศลด้วยกันค่ะ
เออ ครับ อืมนะครับเพราะฉะนั้นอยากมาเจอพี่บรรทมนะครับมาได้ที่วัดอยู่ที่ไหนครับ
ที่นี่เลยค่ะ วัดวัตลูเนี่ย
มายังไงครับมายังไง
ก็แล้วแต่ว่าคนนั้นจะอยู่ที่ไหนนะคะถ้าอยู่ฮอลแลนด์ก็ไปเจอที่พี่ที่ฮอลแลนด์ได้นะคะ
อืมครับ อ๋อจริงๆแล้วพี่อยู่ที่ฮอลแลนด์ครับอืม
ค่ะ ถ้าถ้าที่นี่ก็มาเจอพี่ที่วัดวาตรูนี่ได้ค่ะวัดไทยธรรมารามนี่นะคะ
อ่าครับ ครับผมอ้าวแล้วครับมาง่ายๆเลยถ้าเกิดใครอยู่ใกล้เคียง
ค่ะ
อยากมาทำบุญกับวัดนะครับมาเจอพี่ที่น่ารักนะครับพี่บรรทมนะครับมาได้ที่นี่เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เราทุกคนมีโอกาสที่จะต้องป่วยกันอยู่แล้ว แต่บางคนเมื่อป่วยแล้วกลับทรุดหนักลงกว่าเดิม ตรงกันข้ามบางคนพอป่วยแล้วกลับค้นพบสิ่งดีๆในชีวิต ทำไมจึงต่างกันระหว่างคนสองประเภทนี้ คำตอบก็เพราะว่าประเภทที่หนึ่งนั้นพอกายป่วยแล้วก็ปล่อยให้ใจป่วย กายทรุดใจก็ทรุดตาม ส่วนประเภทที่สองพอกายป่วยแต่มองว่าเป็นโอกาส เช่นเป็นโอกาสได้กลับมาทบทวนสมดุลชีวิตของตัวเอง เป็นโอกาสได้กลับมาดูแลตัวเอง เป็นโอกาสได้กลับมาหาหมอ เป็นโอกาสได้กลับมาอยู่กับลูกกับภรรยา เห็นไหมว่าคนประเภทที่สองนี้ทันทีที่กายป่วย เขามองเห็นแต่โอกาสที่จะได้ทำอะไรดีๆให้กับตัวเอง คนอย่างนี้พระท่านว่ากายป่วยแต่ใจไม่ป่วย และคนเช่นนี้แหละ เวลาที่เขาป่วยทุกครั้ง อาการป่วยจะไม่หนักหนาสาหัสนัก เพราะอะไร ก็เพราะเขาเรียนรู้ที่จะป่วยอย่างมีความสุข ลักษณะเช่นนี้ขอเรียกว่าป่วยเป็นก็เป็นสุข
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ท่านผู้ชมครับช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้ผมยังอยู่กับ คุณรัชฎา จิวาลัยนะครับผู้อำนวยการกองหนังสือเดินทางกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรายังค้างกันอยู่ในเรื่องของตำแหน่งเดิมที่ท่านเคยทำอยู่นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการ
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สินทรัพย์ของกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ในประเทศต่างๆที่อยู่ทั่วโลกนะครับ
ครับผม
เราค้างกันอยู่ที่ว่า สถานทูตสถานกงสุลเนี่ยในบางประเทศที่มีการซื้อขายซื้อกันมาเป็นทรัพย์สินของกระทรวงการต่างประเทศตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้า
มา
นะครับในหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยซึ่งมีราคาแพงและปัจจุบันเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงซ่อมแซมแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับการปรับปรุงซ่อมแซมเนี่ยนะครับจริงๆก็เริ่มจาก สถานทูตหรือสถานกงสุลใหญ่ในในประเทศนั้นๆก่อนนะครับ
ลองยกตัวอย่างสักประเทศหนึ่งได้ไหมฮะ
อ่าครับอ่าอย่างอย่างอย่างจริงๆแล้วเนี่ย
ที่ซื้อในสมัยรัชกาลที่ห้าอ่า
อ่าอย่างตอนนี้ที่ที่เรายังเริ่มเริ่มทำเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสเนี่ยซึ่งค่อนข้างจะเก่านะครับ
ครับ ครับ อืม
ก็ก็อยู่ในขั้นตอนเตรียมการอยู่นะฮะยังไม่ได้เริ่มก่อยังไม่ได้เริ่มปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งแต่ว่ามันก็ติดขัดหลายๆเรื่องเหมือนกันเนื่องจากว่าเราจะต้องทำขออนุมัติแบบ
ครับ อือฮึ
ต่างๆในการปรับปรุงซ่อมแซมเนี่ยกับทางการฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะในด้านของ กรมที่ที่ถ้าเทียบกับของไทยก็คือกรมศิลปากรอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อื มครับ
เพื่อจะดูว่ามันสามารถทำได้ไม่ไม่ไม่ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ฮะฮะ
แล้วก็ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของ ภาษาไทยภาษาอังกฤษที่เรียก privacy law ของเขาเนี่ยนะครับอย่างเช่นว่าการจะทำเนี่ยต้องขออนุญาตเพื่อนบ้านด้วยรอบๆด้วยว่าเขาจะอนุญาตให้ทำไหมหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับรบกวนหรือไม่อะไรนะครับ
ครับ ครับ อืมใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
อันนี้อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ที่ทำให้การก่อการปรับปรุงซ่อมแซมในบางแห่งเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องใช้เวลานานแล้วก็อาจจะยังไม่ได้เริ่มสักทีในในแง่ในแง่นั้นนะครับ
ครับ อืม ครับโดยหลักการที่สถานทูตสถานกงสุลในต่างประเทศเนี่ย จะต้องทำก็คือเพื่อบริการประชาชนคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศเป็นหลักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คืออย่างที่อย่างที่เรียนไปในเบื้องต้นแล้วว่าเวลาเราจะประเมินว่าจะสร้างสถานทูตหรือจะปรับปรุงให้มันใหญ่โตมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ครับ ครับ
เราดูงานเป็นหลักนะครับว่าแล้วงานที่สำคัญที่สุดก็คืองานบริการประชาชนนะครับอันนั้นเป็นงานที่สำคัญที่สุดของเรานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนด้านงานงานการทูตนะครับงานด้าน
ครับ
การรับรองพิธีการต่างๆเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
อือฮึ ครับครับ
แต่งานด้านบริการเนี่ยหลักๆนี่ก็คืออยู่ที่เรื่องของบริการคนไทยนะครับในงานงานงานพาสปอร์ตงานนิติสัญชาตินิติกรนะครับ
ครับ ครับ ก็ต้องดูเมืองที่มีคนไทยอยู่เยอะมาก
แล้วก็งานวีซ่า ใช่ครับส่วนใหญ่
ใช่ไหมฮะในบางประเทศนะฮะ
นะฮะนั่นนั่นคือหลักการเปิดสถานกงสุลใหญ่ส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะสถานทูตเนี่ยเราเปิดตามเราต้องเปิดอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ ครับครับ
นะครับ แต่สถานกงสุลใหญ่เนี่ยเราจะเปิดตามเฉพาะในเขตที่เราคิดว่ามีผลประโยชน์ซึ่งผลประโยชน์ส่วนหนึ่งก็คือผลประโยชน์ของคนไทยในในเขตนั้นครับ
ครับ ครับ บางประเทศเนี่ยผมเคยเดินทางไปดูนะครับแล้วก็รู้สึกว่าบางห้องที่จะให้บริการประชาชนคนไทยเนี่ยรู้สึกมันเล็กเหลือเกินแคบและมันแออัดเหลือเกินเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีการปรับปรุงหรือพัฒนาตรงนี้มากน้อยแค่ไหนที่เป็นนโยบายจากกระทรวงหรือแล้วแต่สถานทูตสถานกงสุล
อันนี้เราก็ต้องขึ้นกับงบประมาณที่เรามีอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าเราก็พยายามทำ
ครับ
list ไล่ตาม priority ลำดับความสำคัญอยู่หลายๆด้านนะครับทั้งทั้งในด้านว่าประเทศไหนยังไงด้วยแล้วก็อีกนั่นก็คือดูว่าเรามีงบประมาณมากน้อยแค่ไหนครับผมครับ
ครับ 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 ก็ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนไทยนะครับถ้าคนไทยเรียกร้องมา
ครับ ใช่ครับ
อยากจะให้สถานทูตนี้ที่ไหนเนี่ยปรับปรุงเพื่อให้บริการคนไทยมีเก้าอี้มากขึ้นมีที่พักรออะไรมากขึ้นก็สามารถแจ้งได้ใช่ไหมฮะ
ครับ โอ้ ได้ครับก็กระทรวงก็จะนำมาประกอบการพิจารณาเรื่องจัดสรรงบประมาณด้วยครับผม
ครับเพราะหลายคนเขาก็บ่นมาเหมือนกันว่า
ครับ
เวลาไปเนี่ยมีที่นั่งไม่พอต้องไปต่อคิวพอต่อคิวแล้วบางทีก็ไม่มีที่นั่งฝรั่งฝรั่งมาเยอะ
บางทีจะไปพอ ครับผม ใช่ครับ
ทีนี้ทางสถานทูตสถานกงสุลเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงบางทีก็ยังไม่มีใครแจ้ง
ครับ ครับ
ถ้าแจ้งมาได้เองก็สามารถทำได้
ทำได้ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คืออย่างอย่างขอเรียนเพิ่มเติมนิดนึงว่าเราก็ให้ให้ความสำคัญกับคนไทยเป็นหลักนะฮะเมื่อเทียบกันแล้วเวลาจัดงานกงสุลเนี่ยนะครับเราก็พยายามเอางานที่เป็นบริการคนไทยไว้ก่อนให้ความสำคัญที่สุด
นะฮะ ครับ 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 จะมี งานด้านไหนเป็นพิเศษอีกไหมครับที่หน่วยงานเก่าที่ท่านเคยอยู่เนี่ยมีมีนโยบายในการทำงาน
ก็เป็นเรื่องของการเช่าอะครับการเช่าก็ต้องดูว่าว่าความเหมาะสมอย่างนี้บอกพื้นที่อะไรนะฮะแล้วก็งบประมาณที่เรามีอยู่
การเช่า ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนั้นเป็นหลักการเช่าก็ค่อนข้างจะครึ่งครึ่งฮะตอนนี้ที่เราเป็นเจ้าของอยู่ครึ่งหนึ่ง
ฮะ ครับ
อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นการเช่าเช่าเขาอยู่ครับก็ต้องมีการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆ
ครับ การเช่านี่เอ่อ เราไม่มีสิทธิ์ในการบริหารจัดการตรงนั้นใช่ไหมขึ้นอยู่กับเจ้าของผู้เช่า
ถูกต้องครับถูกต้องครับฮะก็ขึ้นกับสัญญาเช่าครับ
นะฮะเราก็แค่ตกแต่งได้ นะครับ
ตกแต่งนิดหน่อยได้ครับอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แล้วแต่สัญญาเช่าด้วยฮะบาง
ครับ ครับ
ซึ่งก็ขึ้นกับท้องถิ่นในแต่ละแห่งด้วยครับผม
อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในต่างแดนด้วย
ครับ ครับ
ว่าพื้นที่สถานทูตสถานกงสุลบางที่นะครับเราไม่ได้เป็นเจ้าของเองเราจำเป็นต้องเช่า
ครับผม ครับ
เพื่อความจำเป็นบางอย่างแต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามีความจำเป็นที่มีคนไทยอยู่เยอะ
ครับ
ก็อาจจะมีนโยบายในการซื้อ
ครับผม
พื้นที่นะครับเพื่อสร้างสถานทูตสถานกงสุลใหม่เพื่อให้บริการคนไทยนะครับในต่างประเทศอย่างที่ท่านบอกมาสักครู่นี้เสียดายครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวตอนหน้าครับเราจะมาคุยกับท่านรัชดาอีกครั้งนะครับในฐานะผู้อำนวยการกองหนังสือเดินทางคนใหม่ครับว่าท่านจะมีแนวนโยบายอย่างไรวันนี้หมดเวลาแล้วขอบพระคุณครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับปฏิทินต่างแดนในวันนี้ครับ
ครับปฏิทินแรกนะครับเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับชมรมรักสุขภาพนครลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับจัดเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดให้แก่ซุปเปอร์แพทศรีพัชรีศรีพิพัฒน์นะครับมีสมาชิกมาร่วมร้องเพลงและลีลาศกันอย่างสนุกสนานแน่นร้านกันเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนปฏิทินที่สองครับไปที่ประเทศแคนาดาครับคณะบุตรธิดาและญาติของคุณแม่ประจวบสุคนผู้ล่วงลับนะครับได้จัดพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณแม่นะครับที่วัดพุทธปัญญานันทารามเมืองแวนคูเวอร์โดยมีญาติสนิทมิตรสหายคนใกล้ชิดนะครับไปร่วมทำบุญกันอย่างพร้อมหน้าเลยทีเดียวครับ
ครับและนั่นก็เป็นกิจกรรมต่างๆที่คนไทยนะครับ ทำกันทั่วโลกนะครับ
ได้จัดกันในทั่วโลกนะ
ใช่ครับผม
ครับ
ครับและท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระน่ารู้นะครับอยากจะให้ทางรายการนำเสนอส่งมาได้ที่ ไทยโอเวอร์ซีวัน แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ
ครับหรือจะติดตามย้อนหลังผ่านทาง YouTube ได้นะครับเพียงพิมพ์คำว่า Thailand Report สองพันสิบสอง แล้วตามด้วยวันที่ที่ท่านต้องการดูย้อนหลังครับ
ครับหรือรับชมได้ทางช่อง Bangkok ที วี เครือเจริญเคเบิลทีวีนะครับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ
ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วแล้วทั้งสองคนต้องลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน